ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เปิดงานพรรณไม้งามอร่ามชลครั้งที่ 5 ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดงานพรรณไม้งามอร่ามชล โดยมีประธานวิสาหกิจชุมชน ไม้ดอกไม้ประดับชลบุรี รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เกษตรจังหวัดชลบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ร่วมงานด้วยกว่า 180 คน งานพรรณไม้งามอร่ามชลเกิดจากการบูรณาการร่วมกันของหลายๆ หน่วยงาน ได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรี สำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรี วิสาหกิจชุมชน ไม้ดอกไม้ประดับชลบุรี โดยใช้สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี เป็นที่แสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีเมืองชลบุรีกว่า100 ร้านค้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกิจการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer และเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ให้มีประสิทธิภาพเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ เผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิต และสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ของสินค้า และส่งเสริมการท่องเที่ยว กิจกรรมภายในงานนั้นประกอบด้วย การประกวดไม้ดอกไม้ประดับ ได้แก่การประกวดชวนชม ประกวด แคคตัส การประกวดไม้ใบ และการประกวดแข่งขันสวนหย่อม รวมถึงการประกวดแข่งขันการจัดสวนถาดนักเรียน การอบรมให้ความรู้ทางการเกษตร ได้แก่การทำฮอร์โมนพืช การอบรมการจัดดอกไม้ การจัดอบรมการจัดสวนถาด การเพาะเมล็ด โชค 9 ชั้น และการขยายพันธุ์แคคตัส หรือกาแฟติ้ง การตัดต่อหน่อพันธุ์ รวมถึงการอบรมด้านการอาหารได้แก่ขนมบราวนี่ ผลิตภัณฑ์เจลลี่ และไอศกรีมจากนมสด มีการจำหน่ายพันธุ์ไม้ต่างๆ ได้แก่ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผล พืชผักสวนครัว แคคตัส และวัสดุอุปกรณ์ด้านการเกษตร และสุดท้ายมีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer เกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer และเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องอีกด้วย โดยกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา News24 วิสารชลบุรีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน